ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บนถนนเส้นทางจากแยกกิโลเมตรที่ 10 มุ่งหน้าไปยังการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้เป็นด่านขนาดใหญ่ของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ ที่ได้นำกำลังกว่า 10 นายส่วนที่กำลังร่วมกับทางตำรวจทางหลวงนะครับในการปิดเส้นทาง เส้นนี้แหละนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่จะ มุ่งหน้าเข้าไปยังหาดนางลำหาดนางรองซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันมีชื่อเสียงของอำเภอสัตหีบและถือเป็นหาดที่มีความสวยงามอย่างมาก ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นช่วงวันหยุดยาว 4 วันติด ได้เกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นได้รวมตัวกันหลั่งไหลกันเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยเลยนะครับโดยมีเป้าหมายและจุดหมายมุ่งหน้ากันไปรวมตัวอยู่ที่บริเวณ หาดนางลำอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลแสมสารแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ออกไปประมาณ 3-5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งได้มีเพจข่าวนะครับรวมถึงมีประชาชนจำนวนมากได้มีการถ่ายภาพกลุ่มจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนซึ่งล้วนเป็นรถแต่งซิ่งนะครับมีทั้งรถแต่งซิ่งและรถที่ทำถูกระเบียบตามกฎหมาย ทำให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ระดมกำลังกันอย่างเร่งด่วนในการที่จะปิดเส้นทางในเส้นทางขาเข้าของหาดนางลำรวมถึงเส้นทางขาออกเพื่อทำการตรวจสอบสกัดจับวัยรุ่นที่ขับรถ มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งนะครับซึ่งมีการดัดแปลงสภาพรวมถึงมีการแต่งซิ่งในรูปแบบต่างๆที่ถือว่ามีการทำผิดต่อกฎจราจรและกฎหมายของบ้านเมืองนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ได้ ปิดเส้นทางแล้ว รถจักรยานยนต์นะครับที่เฝ้าสังเกตการมาอยู่ในช่วงประมาณ1ชั่วโมงในจุดนี้พบว่ามีจักรยานยนต์จำนวนหลายร้อยคันเลยทีเดียวที่หลั่งไหลเดินทางกันมาเพื่อจะไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณของหาดนางลำนางรองแห่งนี้แหละนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็สามารถตรวจสอบรถจักรยานยนต์และดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดมีการดัดแปลงรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งนะครับโดยได้ทำการเขียนใบสั่งให้กับทางผู้ขับขี่ที่ใช้รถอย่างผิดกฎหมายณที่แห่งนี้เลยเพื่อให้ทุกท่านนั้นอำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องเดินทางไปยังโรงพักสัตหีบรวมถึงรถจักรยานยนต์บางคันที่ไม่มีเอกสารนะครับมาแสดงหรือดูแล้วมีความผิดต่อกฎหมายอย่างมากนั้นตำรวจก็จะดำเนินการยึดไปไว้ที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบ นี่นะครับก็ล้วนเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับบางคนใส่หมวกมาบางคนไม่ได้ใส่หมวกมารถแต่ละคันนั้นล้วนมีการแต่งเสียงท่อเสียงดังและแต่งซิ่งสวยนะครับ ซึ่งคันใดที่มีความผิดนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการควบคุมตัวแล้วก็เขียนใบสั่งแจกใบสั่งกันเป็นนับร้อย นับร้อยร้อยหลายร้อยใบเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับก็ ฝากถึงเยาวชนและก็กลุ่มนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับท่านสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวของอำเภอสัตหีบได้แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องขอให้ทุกท่านนั้นคำนึงถึง เรื่องของ ระเบียบของกฎหมายจราจรที่เราจะไม่ไปสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและเราจะไม่ให้เสียงของรถแต่งนั้นไปทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ขอฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านให้ช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเกิดความสงบเรียบร้อยบนท้องถนนนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นหลังจากรับใบสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้เที่ยวกันให้สนุกนะครับและขอให้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของท่านอย่างปลอดภัยทุกๆคนนะครับเมืองสัตหีบเป็นเมืองที่ มีความสงบสุขนะครับ พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวณที่แห่งนี้นะครับก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับก็จึงทำให้ อาจจะทำให้ทุกคนนั้นเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ก่อนจะเดินทางกลับหรือมีเวลาท่านก็แวะไปที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบก่อนที่จะเดินทางกลับสู่บ้านเกิดนะครับไปจ่ายค่าปรับให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมานะครับเอาละครับในวันนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะที่สถานที่ หาดนางรำและหาดนารองรวมถึงในพื้นที่อำเภอสัตหีบขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ
แดงด้วยนะ ครับ
เชิญครับ
ก่อนนะครับท่านครับ
พี่ครับพี่ขออนุญาตพี่มาจากที่ไหนกันพอบอกในข้อมูลได้ไหมครับว่า
อะไรนะครับ อ๋อพอดีมันเหมือนกับว่ามาจากกรุงเทพแล้วอารมณ์แบบว่ามาเขาจะมีจุดรวมตัวมาที่หาดอะไรเงี้ยครับ
มา ครับ มาที่หาดนางรำวันนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็นการรวมตัวมาจากทั่วประเทศมาช่วงมันหยุดยาวเหรอครับหรือว่าไงฮะ
ไม่เกี่ยวอะฮะ
แล้วเขารู้กันได้ยังไงครับว่ามีการรวมตัวพี่
ผม
เป็นงานอะไร
มองว่าอาจจะเป็น
เป็นงานอะไรที่น้องมา
เป็นงานอะไรครับ
เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่ามันมีคนบอกปากต่อปากว่าวันเนี้ยเขาจะมาหาดนางรำกันซึ่งก็เลยแบบกรูกันมาประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับ
แล้วจุดมุ่งหมายหรือว่าวัตถุประสงค์คือ
วัตถุประสงค์คือมาที่หาดนางรำ
มาเที่ยวกัน
เพื่ออะไรมาท่องเที่ยวหรือมา
ใช่มาท่องเที่ยวพักผ่อนวันอาทิตย์ครับ
อันนี้พี่เป็น
ใช่ครับใช่
พี่ครับพี่เป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องๆที่เขาโดนตำรวจ ดำเนินการในเรื่องของการผิดกฎหมายบ้างครับอยากจะแนะนำกับคนที่ขับรถยังไงบ้างครับ
โดนแล้วแล้วรู้สึกถ้าโดนแล้วแล้วรู้สึกเสียดายเงินในกระเป๋านะฮะก็ทำให้ถูกต้อง
ครับ ทำให้ถูกต้องครับ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ปลอดภัยแล้ว